สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ คาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ สัปดาห์ที่ 17 ชั่วโมงที่ 3 เมื่อเรียนชั่วโมงที่ 3 คุณครูให้เรียนทำแบบวัด และบันทึกผลการเรียนรู้วิทยาศาสตร์หน้าที่ 37 38 43 44 และ 45 เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้เรียนหยิบแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นป .4 ขึ้นมาพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับนักเรียนที่หยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เรียนเปิดแบบวัดวิทยาศาสตร์ไปหน้าที่ 37 เมื่อนักเรียนเปิดเรียบร้อยแล้ว เรามาดูข้อที่ 1 พร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ 1 ศึกษาข้อมูลแล้วตอบคำถาม ทิพสุดานำไม้บรรทัดพลาสติก มาทดลองขูดกับวัสดุต่างๆ แล้วบันทึกผลไว้ในตารางดังนี้ทีนี้เรียนไปดูในตารางนะคะ ที่ทิพสุดาเขาบันทึกเอาไว้ นะคะ ด้านบนก็จะเป็นวัสดุที่ถูกขูด กับผลการทดสอบ วัสดุที่ถูกขูดมี 3 ชนิด มีดินสอไม้ มียางลบ มีช้อนโลหะ นะคะเขาเอามาขูดกันนะคะ ไม้ดินสอไม้นะคะ ไม้อยู่ในกลุ่มวัสดุประเภท พอลิเมอร์ถูกไหมคะยางลบนะคะทำมาจากยาง อยู่ในวัสดุประเภทพอลิเมอร์นะคะ ส่วนช้อนโลหะนะทำมาจากโลหะนะคะ อยู่ในกลุ่มโลหะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนมาดูผลการทดสอบ เมื่อนำวัสดุทั้ง 3 ชนิดนี้มาขูดขีดกัน ผลปรากฏว่าดินสอไม้เนี่ยนะคะเกิดรอยบนดินสอไม้เห็นไหมคะยางลบก็เกิดรอยบนยางลบ ช้อนโลหะไม่เกิดรอยอะไรเลย แสดงว่าช้อนโลหะมีความแข็งมากที่สุด นะคะ เพราะว่าผลการทดสอบไม่เกิดรอยบนช้อนโลหะ นะคะอาทีนี้เนี่ยมาดูข้อที่ 1ข้อ 1 บอกว่าเพราะเหตุใดช้อนโลหะจึงไม่เกิดรอย เมื่อถูกขูดด้วยไม้บรรทัดพลาสติก นักเรียนมาดูด้านขวามือนะคะ คุณครูเนี่ย ได้เฉลยคำตอบเป็นบางส่วนนะคะ ให้นักเรียน เพราะอะไรคะ เพราะช้อนโลหะทำมาจาก อะไรคะ ทำมาจากโลหะ ซึ่งมีความแข็ง มากกว่า พลาสติกนั่นเอง ทีนี้มาดูข้อที่ 2 หากนำยางลบขูดบนช้อนโลหะ จะเกิดรอยบนช้อนโลหะหรือไม่ เพราะอะไรเกิดไหมคะ ช้อนโลหะกับยางลบอะไรมีความแข็งมากกว่ากัน คำตอบก็คือช้อนโลหะนะเพราะฉะนั้นเขาถามว่าจะเกิดรอยบนช้อนโลหะไหมคะ คำตอบก็ต้องบอกว่าไม่เกิดนะคะไม่เกิดรอยบนชั้นโลหะบนช้อนโลหะเพราะช้อนโลหะมีความแข็งมากกว่ายางลบนั่นเองต่อมาข้อที่3จากการทดลองแสดงว่าวัตถุใดมีความแข็งมากที่สุดเพราะอะไร เมื่อกี้นี้คุณครูได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะระหว่างดินสอยางลบและช้อนโลหะอะไรมีความแข็งมากที่สุด คำตอบก็คืออะไรคะช้อนโลหะนั่นเองนะคะช้อนโลหะเพราะเมื่อถูกขูดด้วยนะไม้บรรทัดพลาสติก จะไม่เกิดรอยบนช้อนโลหะนะคะ ถัดไป ดูหน้าที่38เมื่อพร้อมแล้วให้เรียนเปิดหน้า38นะคะไปดูข้อที่2นะคะข้อ2ใหญ่ ดูภาพแล้วตอบคำถาม รูปภาพที่เขาให้มาก็จะมีฟองน้ำ ท่อนไม้หนังยาง พลาสติกแรปอาหารดินน้ำมันแล้วก็ไม้บรรทัดโลหะ ข้อที่1เขาบอกว่าถ้าทดลองออกแรงกดฟองน้ำแล้วหยุดออกแรงฟองน้ำจะมีลักษณะอย่างไร ให้เรียนนึกภาพตามฟองน้ำนะคะให้นึกถึงตอนล้างจานก็ได้ นะคะถ้าเราเอามือกดฟองน้ำฟองน้ำจะเป็นไงคะ ฟองน้ำจะเปลี่ยนรูปร่างใช่ไหมคะหรือยุบไปตามมือที่เรากดถูกไหมคะแต่พอเราหยุดออกแรงหรือเราเอามือออกเกิดอะไรขึ้น ฟองน้ำจะเป็นไงคะฟองน้ำจะกลับคืนสู่สภาพเดิมนั่นเองเพราะฟองน้ำมีคุณสมบัติด้านสภาพยืดหยุ่นนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูคำตอบ นะคะ ฟองน้ำจะมีลักษณะอย่างไรคำตอบก็ต้องตอบว่าฟองน้ำจะกลับคืนสู่สภาพเดิมต่อไปนะคะข้อที่2จากผลการทดลองข้อ1แสดงว่าฟองน้ำมีสมบัติทางกายภาพด้านใดด้านใดคะ พอหยุดออกแรงแล้วฟองน้ำกลับสู่สภาพเดิมแสดงว่าฟองน้ำมีคุณสมบัติทางกายภาพด้าน สภาพยืดหยุ่นนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาตอบเราก็ต้องตอบว่าฟองน้ำมีสมบัติทางกายภาพด้านสภาพยืดหยุ่นต่อไปข้อที่3จากภาพที่กำหนดให้วัตถุใดบ้างมีสมบัติเช่นเดียวกับฟองน้ำเพราะเหตุใด นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูที่รูปภาพว่าวัสดุทั้ง6ชนิดเนี่ยอะไรนะที่เหลือ5ชนิดเนี่ยนะอะไรที่มีคุณสมบัติเช่นเดียวกับฟองน้ำอะไรคะ คำตอบก็คือหนังยางนั่นเองนะคะหนังยางเพราะเมื่อออกแรงดึง นะคะเพราะเมื่อออกแรงดึงแล้วปล่อย หนังยางจะกลับ คืนสู่สภาพเดิมเช่นเดียวกับฟองน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเวลาตอบนะคะ ข้อ 3 หนังยางเพราะเมื่อทดลองออกแรงดึง แล้วปล่อยนะคะจะกลับคืนสู่สภาพเดิมนะคะ หนังยางจะกลับคืนสู่สภาพเดิมเช่นเดียวกับฟองน้ำทีนี้มาดูข้อที่ 4 นักเรียนคิดว่าดินน้ำมันมีสมบัติทางกายภาพเหมือนกับฟองน้ำหรือไม่อย่างไร เหมือนไหมคะระหว่างดินน้ำมันกับฟองน้ำเรียนนึกถึงภาพดินน้ำมัน ดินน้ำมันพอเราเอามือจิ้มลงไปหรือเราเอามือกดลงไปแล้วเราเอามือขึ้นหรือเราหยุดออกแรง ดินน้ำมันกลับสู่สภาพเดิมไหมคะ ดินน้ำมันไม่กลับคืนสู่สภาพเดิมก็จะเกิดรอยบุ๋มที่ดินน้ำมันถูกไหมคะแสดงว่าดินน้ำมันและฟองน้ำเนี่ยมีสมบัติทางกายภาพเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนก็ต้องตอบว่า ดินน้ำมันนะคะไม่มีสมบัติทางกายภาพด้านสภาพยืดหยุ่น เหมือนกับฟองน้ำนะคะเพราะเมื่อ ออกแรงกด ดินน้ำมันและหยุดออกแรง จะมี รอยกดนะคะและไม่กลับคืนสู่สภาพเดิมนั่นเองนะคะ เสร็จไหมคะทันไหมคะถ้าตามไม่ทันเนี่ยสามารถกดย้อนไปดูได้ หน้าถัดไปก็จะเป็นแบบวัดหน้าที่ 43 และ 45 สำหรับหน้าที่ 43 44 และ 45 คุณครูจะไม่เฉลยนะคะคุณครูจะให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะคะพยายามเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวโดยให้เรียนอ่านคำถามแล้วก็กาลงไปนะคะให้กานะคะไม่ให้วงกลมให้เรียนกาทับลงไปในข้อที่เรียนคิดว่าถูกต้องมากที่สุดเพียงหนึ่งข้อยังไงคุณครูก็ขอให้เรียนเนี่ยตั้งใจทำนะคะตั้งใจทำด้วยนะคะเพราะว่าจะนำมาเป็นคะแนนสอบให้กับนักเรียนเพราะฉะนั้นคุณครูจะไม่เฉลยนะคะคุณครูจะถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วคุณครูจะนำมาตรวจด้วยตัวของคุณครูเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณสื่อการเรียนการสอนนะคะวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .4 หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เล่ม 2แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่ม 2แบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้ของบริษัทอักษรเจริญทัศน์อจพ.จำกัดสำหรับวันนี้คุณครูก็มีการเรียนการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ